สวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนนี้ข้อยก็อยู่ที่วัดโอภาสีเด้อพี่น้องเด้อ พาแม่มาไหว้พระเนาะจ้ะ วัดโอภาสีก็เป็นวัดหนึ่งที่ดังเนาะจ้ะ ตั้งอยู่อั่นอยู่อั่นซอยสุขสวัสดิ์ยี่สิบหกเนาะจ้ะ ผู้ใดอยากมาก็มาเด้อพี่น้องเด้อ นั่งรถสองแถวเนาะจ้ะ จากหน้าบิ๊กซีมาเลยเนาะจ้ะ รถสองแถวสายยี่สิบหกเนาะจ้ะ วัดโอภาสีสุดสายเลย ข้อยก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศวัดโอภาสีเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งกันเลยจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนนี้ข้อยก็อยู่ที่วัดโอภาสีเด้อพี่น้องเด้อ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นโบสถ์วัดโอภาสีเด้อจ้ะ ข้อยพาพี่น้องมาวัดพี่น้อง ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศภาพวัดมาให้พี่น้องเบิ่งกันเนาะจ้ะ ก็เป็นโบสถ์ที่สวยงามนะพี่น้อง วัดโอภาสีเพิ่งสร้างแล้วบ่จักปีเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ทันสมัยขึ้นหลายแล้วพี่น้อง โบสถ์วัดโอภาสี โบสถ์วัดโอภาสีจ้า ไปเบิ่งข้างในวัดกันเลยพี่น้อง ข้อยสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะจ้ะ ว่าวัดนี้อั่นทันสมัยขึ้นหลายส่ำใดแล้วเนาะจ้ะ แต่ก่อนบ่ทันได้มีโบสถ์สร้างบ่ทันได้แล้ว อันนี้ก็เป็นรอบโบสถ์เนาะจ้ะ เป็นวิหาร เป็นอั่น เขาเอิ้นอิหยังอั่น ภาพเขียนสีน้ำมันเด้อพี่น้องรอบโบสถ์ ก็เป็นโบสถ์ที่กว้างอยู่พี่น้อง มีภาพสีน้ำมันรอบโบสถ์เลยพี่น้อง คือจั่งอั่นวัดพระแก้วเลยนี่จ้ะ ภาพสีน้ำมันซึ่งก็บ่ทันได้แล้วเป็นที่ปานใดเนาะจ้ะ บ่ทันได้แล้วปานใดแต่ก็เกือบแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้อง เหลืออยู่ประมาณได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้อง ใกล้สิแล้วเนาะจ้ะ โบสถ์วัดโอภาสีเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อข้างในวัดกันต่อเลยจ้ะ ข้อยสิพาพี่น้องไปเบิ่ง นี่เลย ตรงนี้ก็เป็นโรงจอดรถ เครื่องสังฆทานเนาะจ้ะ ผู้ใดสิมา เครื่องสังฆทาน ถวายเฮ็ดบุญเข้าพรรษาเนาะจ้ะ มีเทียน มีน้ำมันตะ มีน้ำมันเนาะจ้ะ น้ำมันถวายหลวงพ่อโอภาสี บ่อึดแต่แนวกินพี่น้อง ของกินก็มีขนมข้าวต้มพี่น้อง ขนมครก น้ำชากาแฟมีเบิดจ้ะ ก็พัฒนาขึ้นหลายเติบพี่น้อง สิมีน้ำมันก๊าซหลายพี่น้องถวายหลวงพ่อโอภาสี เพราะว่าเป็นอั่น อันนี้ของเพิ่นเนาะ นี่ก็เป็นโซนผลไม้จ้ะ ผลไม้ กล้วย มังคุด เงาะ ลองกอง มีเบิดพี่น้อง กระท้อน เขาไปเบิ่งข้างในกันเลยจ้ะ วัดโอภาสีนี่ต้องถอดรองเท้าไว้ข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ เข้าวัดบ่ได้เนาะจ้ะ เข้าวัดต้องถอดรองเท้าย่างเนาะจ้ะ เพิ่นก็มีจุดไว้ให้รองเท้าเนาะจ้ะ เพื่อเป็นความระเบียบเรียบร้อยเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือภายในวัด มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์วันหยุดคนก็สิหลายแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ คนมาเฮ็ดบุญเข้าพรรษากันหลายพี่น้อง หม้องนี้ก็เป็นจุดถวายสังฆทาน นี่ก็คือสังฆทานวัดพี่น้อง แล้วแต่จิตศรัทธาหยอดพี่น้องก็ไปถวายสังฆทานได้เนาะจ้ะ ของวัดมีให้นะพี่น้อง คันบ่ได้ซื้อมาแต่ข้างนอกเนาะจ้ะ ก็มีจุด หม้องนี้คือกันเนาะจ้ะ ตู้ทำบุญสังฆทานเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิมา ส่วนจุดนี้ก็เป็นดอกไม้ ดอกไม้ธูปเทียนไหว้หลวงพ่อโอภาสีอะจ้ะ แล้วแต่กำลังจิตศรัทธาพี่น้อง มีน้อยก็เฮ็ดตามน้อยเนาะจ้ะ ตามกำลังศรัทธาของเราเนาะจ้ะ เพิ่นบ่ว่าหยังดอก อันนี้ก็คือนั่นหน้าอันนี้เพิ่นเด้อพี่น้อง ทางเขาไปไหว้หลวงพ่อโอภาสีเนาะจ้ะ ข้างในเพิ่นบ่ให้ผู้หญิงเข้าเนาะจ้ะ เข้าได้แต่ผู้ชายอย่างเดียวเนาะจ้ะ เป็นเจดีย์ร่าง ร่างหลวงพ่อโอภาสีเพิ่นอยู่ในหั้นเนาะจ้ะ จ้ะ นี่ก็คือจุดไหว้เด้อพี่น้องเด้อ คาถาหลวงพ่อศรีท่องนะโมสามจบแล้วก็ต่อด้วยคาถาของเพิ่นเนาะจ้ะ อิติสุกโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภุมมเทวาเขามามิหัง สามจบห้าจบหรือว่าเก้าจบก็ได้พี่น้อง นี่เด้อจ้า คนมาถวายเทียนเข้าพรรษาหลายพี่น้องเห็นบ่ต้นเทียน จุดนี้จุดเติมน้ำมันตะเกียงเนาะจ้ะ มาเบิ่งต่อที่จุดสุดท้ายเนาะจ้ะ ก็เป็นจุดอัน หลวงพ่อทันใจเนาะจ้ะ คนมาขอโชคขอลาภกันหลายแล้วก็ นี่จุดไหว้หลวงพ่อทันใจ จุดนี้ก็คืออันท้าวเวสสุวรรณเด้อพี่น้องเด้อ ไหว้เพิ่นด้วยอันดอกไม้แดงเนาะจ้ะ ดอกไม้แดงพวงมาลัยแดงพี่น้อง ขอโชคขอลาภนำเพิ่น ผู้ใดอยากมาก็มาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่อั่นซอยสุขสวัสดิ์ยี่สิบหกเนาะจ้ะ รถสองแถวนั่งมาเลยสุดสายเลย สายยี่สิบหกวัดโอภาสี เข้าจากปากทางอันถนนสุขสวัสดิ์พี่น้อง หรือสิขึ้นจากหน้าอันบิ๊กซีก็ได้เนาะจ้ะ หน้าบิ๊กซีดาวหน้าบิ๊กซีสุขสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อ สองแถวสุดสายเลย ราคาบ่แพงเนาะจ้ะ สุดสายแปดบาทจ้ะ ข่อยก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพาพี่น้องมาเบิ่งหมดแล้วเนาะจ้ะสำหรับเนี่ยสำหรับอันวัดโอภาสีเนาะจ้ะว่าตั้งอยู่ไสจั่งใดเนาะจ้ะเพิ่นพัฒนาขึ้นหลายเติบแล้วพี่น้อง มาเฮ็ดบุญกันเด้อจ้า ขอจบไลฟ์ส่ำนี้แล้วพี่น้องเด้อไว้พ้อกันใหม่ในคราวหน้าเนาะจ้ะสวัสดีจ้า